นะครับผม ซ้ายปล่อยเบรก ขวาปล่อยเบรก ถอยหลังปล่อยเบรก เดินหน้าปล่อยเบรก หางหยุด หางหยุด โอเคครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาทำงานเฮลิคอปเตอร์นะครับ อ่าเป็นรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นนะครับ งานของค่าย Flywing นะครับ ที่เรารู้จักกันดีนะครับผม ฮอบินด้วยระบบ จี พี เอส นะครับ ตัวนี้เป็น Bell สองศูนย์หก แต่จะพิเศษกว่าลำอื่นตรงชุด head จะเป็น โฟร์ blade นะครับ ลำนี้จะมี สี่ ใบพัด โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับผม อันนี้เป็นงานส่งมาให้เซตละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ สี่ blade แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ คือพี่เขาต้องการให้มันหงายท้องได้ด้วยนะครับ ก็ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ เขาจะปิดลูกเล่นนี้ไว้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับ เพราะว่ามีวิธีที่ทำให้ลูกเล่นนี้ใช้ได้นะครับผม โอเค นี่นะครับ งานสวยๆเลยนะครับผม มี rivet นะครับ ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ ไซส์ สี่เจ็ดศูนย์ ตัว blade มีขนาดนะครับ สามหกศูนย์ มิลลิเมตร นะครับผม โฟร์ blade ชุด head เป็น โฟร์ blade นะครับ มาลุยครับ หางเป็น brushless นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องอาการหาง มอเตอร์หาง brushless ดูแลง่าย อายุยืนนะครับ แล้วก็หางนิ่ง ไปครับ ลุย สวยจัง ครับผมนี่นะครับ เนื่องจากว่าลำนี้นะครับ ชุด rotor head เนี่ยเป็น สี่ blade นะครับผม เป็น head แต่ง สี่ blade เพราะฉะนั้น blade เราต้องใช้ สี่ ชิ้นนะครับ คราวนี้เราต้องเอ่อเอา blade ชั่งก่อนนะครับว่า blade แต่ละอันเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ เพราะมันต้องไล่ตัวน้ำหนัก blade ใส่นะครับ คือมันใส่สลับมั่วไม่ได้ มันจะเกิด vibration หรือการสั่นสะเทือนขึ้นที่ชุด head นะครับผม แล้วเราถึงค่อยไป set swash plate ให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะต่างจาก สอง blade นะครับ เพราะ สอง blade มันไม่ มันไม่มีตัวเลือกอื่นนะครับ ยังไงมันก็ต้องใส่ด้านซ้ายกับด้านขวาถูกไหมครับ แต่คราวนี้ถ้าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูจะเห็นภาพเลย อ่ะ ผมตัวยกตัวอย่างอันนี้เนาะ โห มันเป็นในนี่อ่ะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าสีนะครับ อ่ะ ผมต้องลดแสง เห็นไหม สามสิบจุดหกสามถึงหกห้านะครับ อันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ สามสิบจุดสี่ นะครับผม จึงต้องจัดคู่ blade นะครับ แล้วก็ต้องใส่ที่ชุด head ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ก็คือต้องใส่ในชุดของเขา เพื่อลดการสั่นสะเทือนให้มากที่สุด เพราะว่า rotor head หมุนด้วยรอบจัดนะครับ เวลาหมุนด้วยรอบจัดนะครับ ถ้าเกิดว่า blade ทั้ง สองชุดนี้ไม่ balance กันตัวลำมันจะเกิดอาการนะครับผม แล้วจะทำให้ส่งผลไปที่ชุดไฟ ชุดไฟจะทำงานหนักนะครับผม เพราะว่าตัว servo ยก pitch เป็นตัวยกตัวลำหรือเดินหน้าซ้ายขวานะครับ ถ้าเกิดว่า swash plate ไม่ละเอียด ตัว blade ไม่ balance ตัวลำมีอาการแน่นอนครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือผม ชั่งแล้วก็วัดคู่ blade นะครับ จัดคู่ blade ไว้แล้ว ที่เหลือก็คือ balance blade ของคู่เขานะครับ เสร็จแล้วค่อยติดตั้งลงตัวลำ ครับผมนี่นะครับ blade ชุดนี้นะครับ ก็ทางด้านขวานะครับ ค่อนข้างหนักกว่าทางด้านซ้ายนะครับผม ดูที่ระดับน้ำนะครับ เห็นไหมครับ คือระดับน้ำที่ตัว balancer เนี่ยมันเล็กนะครับผม แล้วก็ตัวระดับน้ำมัน ไม่ได้ละเอียดมากเท่ากับตัวนี้ อันนี้คือผมทำเพิ่มนะครับ ตัวที่วางไว้ด้านบนนี้จะละเอียดมากกว่าครับ มันมีความสำคัญเพราะว่าตัวนี้ชุด head เป็นสี่ blade นะครับ ก็ต้อง balance ให้ดีนะครับผม ไม่งั้นมันจะเกิดอาการสั่นขึ้นที่ตัวลำ พอสั่นสะสมมากๆชุดไฟจะทำงานหนักและชุดไฟจะอายุสั้นนะครับ โอเค นี่นะครับผม เดี๋ยวก็ balance แล้วก็ใส่ตัวลำ แล้วเดี๋ยวผมจะทำ marker ไว้นะครับ ก็คือจะทำ mark จุดจับคู่กับ blade นะครับผม blade กับ grip blade นะครับ เวลาใส่ blade สมมุติว่า พี่เจ้าของลำต้องมีความจำเป็นต้องถอด blade เก็บ แล้วเวลาใส่ใหม่จะได้ไม่หลงชุดนะครับ เดี๋ยวผมจะ mark เอาไว้นะครับ เป็นรอยดินสอเล็กๆครับผม ไม่ไม่เลอะเทอะครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการ balance blade นะครับผม ก็คือ blade ผมแยกเป็นคู่ๆนะครับ และแต่ละคู่ก็จะมีน้ำหนักต่างกันนิดหน่อย เนื่องจากว่าตัวนี้ชุด head เป็น four blade นะครับ มันต้องคำนึงถึงเรื่องน้ำหนัก blade แต่ละอันให้ดีนะครับผม เพราะว่า ตัวชุดโรเตอร์ ทำงานหนักขึ้นหนึ่งเท่าตัวนะครับ แล้วก็ต้องเซตกล่องเซตรอบให้ดีนะครับผม อันนี้ผม balance blade ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนแรก blade ข้างนี้หนักกว่านะครับผม นี่นะครับผมก็เอาตัวเทปมาแปะนะครับผม นี่นะฮะ ที่ปลาย blade เห็นไหมครับ ที่เป็นรอยตรงนี้เนาะ นี่คือเทปใสนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่เอาสติกเกอร์ สติกเกอร์แปะ blade ต่างๆ แปะ ถามว่าผมมีไหมครับ ผมมีนะฮะ นี่นะฮะ แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่าเคยใช้แล้ว เวลาเราแปะไปเนี่ย เวลาสติกเกอร์มันค่อยๆหลุดนะครับ มันจะเกิดแรงต้านกับอากาศ ผมจึงคิดว่าการแปะ blade ควรแปะที่สัน blade นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ คือแผ่นเทปนะฮะ เราควรจะแปะที่สัน blade นะครับ แล้วก็รีดเทปขึ้นกับรีดเทปลงด้านล่าง เพราะว่าเวลา ใบพัดนะครับ ตัดอากาศด้วยรอบจัด โอกาสที่สติกเกอร์จะลอกอ่ะ มันไม่มีนะครับ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเอา เนี่ยถ้าเราเอาเทปไปแปะที่เฉพาะด้านบนสัน blade เฉยๆ สมมุตินะครับเนี่ยครับถ้าเราแปะไว้ข้างบนเฉยๆ ถ้าเทปฝั่งนี้ลอกอ้าเมื่อไหร่นะครับ มันจะเกิดแรงต้าน พอเกิดแรงต้านเรื่อยๆ สติกเกอร์หลุดนะครับผม balance ของ blade ก็เสียไป ก็เท่ากับว่า balance ที่เราทำไว้ ก็คือกลับไปเป็นเหมือนตอนแรกที่น้ำหนักไม่เท่ากัน พอจะนึกภาพกันออกใช่ไหมครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันอ้าแต่มันยังไม่หลุด แรงต้านที่เกิดที่ blade ฝั่งนี้ก็จะมากกว่า blade ฝั่งนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงใช้วิธีนี้นะครับนะครับบางบางบางคนเขาไม่เข้าใจนะครับ เวลาบางทีพี่ๆที่เป็นเจ้าของลำรับงานไปก็ถามผมว่าทำไม balance blade แบบนี้นะครับผมก็ผมก็อธิบายให้พี่ๆเจ้าของลำฟังนะครับ ทุกท่านก็โอเคเข้าใจในที่สุดนะครับผมอันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิปอธิบายไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าการใช้วิธีนี้มันก็จะดีระยะยาวครับผม โอกาสที่เทปจะหลุดลอกมันไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าเทปไม่ได้ขาดด้านหน้า เพราะว่าด้านหลังนะครับ ด้านที่มันหลุดได้เนี่ยอยู่ข้างหลัง แล้ว blade เนี่ยหมุนแบบลักษณะนี้ตามเข็มนาฬิกา ลมวิ่งผ่านทางด้านนี้นะครับ ยังไงก็ไม่มีทางที่ลมมันจะไปทำให้เทปเปิดได้ พอนึกภาพออกใช่ไหมครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผม balance blade ที่สัน blade มากกว่าที่จะแปะข้างบน blade ตรงๆนะครับผม เพราะผมต้องการลดปัญหาตรงจุดนี้นะครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับผม ครับผมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำ mark เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่ง blade นะครับผมแล้วก็ฝั่ง grip blade นะครับ เวลาที่ถ้ามีความจำเป็นต้องถอด blade นะครับผม เวลาใส่ก็สามารถจะเรียงใส่ตามตำแหน่งเดิมได้นะครับ โอเค ตัว balance ของตัวลำก็จะดีที่สุด ไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม ตัวกล่องเซตเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปบินได้เลยครับ อืมโอเคนะครับผม จากที่ดูนะครับ track โอเคนะครับ อ่าทดสอบบินกันนะครับ เช็ค stabilize นะครับ ยกขวาปล่อย ยกซ้าย ปล่อย หันหาง ปล่อย เดินหน้า ปล่อยเบรกนะครับ ถอยหลัง ปล่อยเบรกนะครับผม มีลมมาพอสมควรนะครับ แต่ระบบ Attitude ทำงานโอเคเลยครับผม เยี่ยม ลองวงกลมนะครับ ซูมได้ซูมนะครับ วงกลมออโต้ สี่ blade สวยๆเลยนะครับผม อ่า นี่เลขแปดนะครับ นี่ เลี้ยว โอเคครับผม ดีด normal เบรกปึ๊บ อ่า ลองหงายท้องกันนะครับ
สี่ blade นี่สวยมากเลยนะคะ
สวย เสียงมันแตกต่างด้วยนะ นี่ครับ ดึงมา เพราะว่าจำนวนเบสในการตัดอากาศมันเพิ่มมาอีกหนึ่งเท่าตัว เสียงมันก็เลยจะแตกต่างขึ้นจากสองเบส ก็จะเป็นเสน่ห์ของสี่เบสนะครับ พวกสี่เบสห้าเบสพวกนี้สามเบสก็ด้วย แต่สามเบสก็จะมีจำนวนเบสที่น้อยกว่าสี่เบสอีกนะครับผม ซ้ายปล่อยเบรก ขวาปล่อยเบรก ถอยหลังปล่อยเบรก เดินหน้าปล่อยเบรก หางหยุด หางหยุด โอเคครับผม โอเค นี่ครับผม ลงจอดได้ครับ เรียบร้อยครับผม สี่ blade หล่อมากๆเลยครับ นี่ครับ โอเค ก็ตามโจทย์นะครับผม หงายท้องได้นะครับ และโดยชุดเฮดชุด head สี่ blade นะครับผม สวยอะ เสียงก็มีเสน่ห์นะครับ โอเคครับผม จบครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ รออะ <laughs>
หล่อมาก
รอ ก็เหมือน Huey สี่ blade เลย เพราะว่าชุด head เดียวกัน เขาค่ายเดียวกันนะ แต่ว่าคือตัว Bell สี่ blade ก็สวย รอสวย งานดีครับ มี rivet เห็นไหมครับ มี rivet ที่ body สวยสมจริงครับผม โอเคครับ ออกแบบมาดีครับผม ใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่ได้ จริงๆ ใส่แบตเตอรี่ก้อนใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เคยลองแล้วนะครับ ประมาณ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมยังใส่ได้เลย โอเคครับ เพียงแต่ว่า default ของเขานะครับ มาที่ สามพัน มิลลิแอม สี่ เซลล์ เพราะฉะนั้นเฮลิคอปเตอร์ของ Flying เนี่ย ข้อดีของเขาคือเขาจะบินได้นานหน่อยครับ แล้วก็ ซี จี ดี เพราะว่าแบตเตอรี่ก้อนใหญ่จะถ่วง ซี จี ไม่ให้หางหนักจนเกินไป และทำให้ตัวลำเนี่ยบินได้นานด้วยนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการเซตที่จะให้บินนานขึ้นก็เซตค่าที่กล่องเพิ่มเติม เซต mechanic เพิ่มเติมนะครับ มันก็จะประหยัดแบตขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง จะทำให้เราบินได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ